สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ลักษณะของคนราศีพิจิก ราศีพิจิกคือคนที่เกิดในช่วงวันที่ 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายน ราศีที่ 8 ของจักรราศีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิด ชีวิต ความตาย เซ็กส์ ความรู้สึกทางเพศ ความพิศวาส ขอบเขตของการค้นพบ การเกิดใหม่ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนรูป การเงิน การลงทุน พินัยกรรม มรดก เรื่องราวซับซ้อนเร้นลับ ความลับ ข้อห้าม มนต์สะกด ธาตุราศีพิจิกจัดอยู่ในธาตุน้ำ เปรียบได้กับน้ำนิ่งที่ไหลลึก ความรุนแรงของกระแสน้ำสามารถกัดเซาะแม้กระทั่งหินแข็งแกร่งที่สุดให้เปลี่ยนแปลงได้ สามารถนำมาเปรียบกับความรู้สึกอันรุนแรงของชาวพิจิก ซึ่งเราจะไม่สามารถห้ามความรู้สึกที่รุนแรงนี้ของชาวพิจิกได้เลย นิสัยประจำราศีพิจิกด้านดี รู้จักวิเคราะห์ตนเอง มองสถานการณ์ปรุโปร่ง ช่างสืบสาวเรื่องราว เอื้ออาทรปกป้อง มีความรู้สึกผูกพันอย่างเหนียวแน่น ดึงดูดใจ จิตใจอยู่ไม่นิ่ง ช่างซักถาม อ่อนไหว เซ็กซี่ ขี้สงสาร ห่วงใยผู้อื่น หนักแน่น มีสมาธิ เข้าใจในความล้มเหลว ด้านลบ ชอบทำร้ายตนเอง ใจร้าย หยิ่งยโส ขี้ระแวง ขี้อิจฉา ขี้หึงหวง เป็นอันตราย ใจร้อน ดันทุรัง เจ้าอารมณ์ ฉลาดแกมโกง เจ้าคิดเจ้าแค้น ชอบมีความลับปิดบัง ความลับของชาวพิจิก ลึกลงไปในตัวของชาวพิจิก คือคนหัวดื้อและเข้าใจยาก ดังนั้น ความลับของชาวพิจิกก็มักจะเป็นความลับอยู่เสมอ ชาวพิจิกทุกคนชอบที่จะซ่อนเร้นนิสัยที่แท้จริงของตัวเองให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ในเชิงดาราศาสตร์เชื่อกันว่ากลุ่มดาวพิจิกจะต้องอยู่ใน ขั้นใด ขั้นใดขั้นหนึ่งของวงโคจรที่มีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้นคือ กลุ่มดาวพิจิกขั้นที่ 1 จะแสดงอิทธิพลทางอารมณ์และสัญชาตญาณดวงดาวที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปแมงป่อง ซึ่งหมายถึงสุดท้ายแล้วเข็มพิษของตนเองจะย้อนมาทำร้ายตัวเองเข้าสักวัน กลุ่มดาวพิจิกขั้นที่ 2 จะแสดงถึงอิทธิพลทางปัญญา ดาวดวงนี้มีสัญลักษณ์เป็นรูปนกอินทรีทอง เป็นนกที่สามารถเหินฟ้าได้สูงกว่านกชนิดอื่น กลุ่มดาวพิจิกขั้นที่ 3 แสดงอิทธิพลด้านความรัก ดาวดวงนี้มีสัญลักษณ์เป็นรูปนกพิราบขาวแห่งสันติภาพ ดาวเกษตรและผลกระทบของมัน ดาวเกษตรที่สถิตราศีพิจิกคือดาวอังคารและดาวพลูโต ดังนั้นคนที่มีชะตาเกิดในราศีพิจิก คือคนที่มี2บุคลิก บุคลิกหนึ่งได้มาจากพลังในการต่อสู้ของดาวอังคาร และอีกบุคลิกหนึ่งจากความลี้ลับของดาวพลูโต ในเชิงดาราศาสตร์ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์แห่งความแข็งกร้าว และดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แห่งพลังดึงดูด สิ่งนำโชคของราศีพิจิก สีได้แก่ แดงเข้ม เขียวอมฟ้า ต้นไม้ได้แก่ กระบองเพชร ไอวี่ โอ๊ก น้ำหอมได้แก่ กลิ่นกำยาน อัญมณีได้แก่ เทอร์คอย สเนโต ทับทิม โลหะได้แก่ เหล็กกล้า ไพ่ทาโร่ได้แก่ The Death สัตว์ได้แก่ หมาป่า กิ้งก่า ลักษณะทั่วไปของชาวพิจิตร หนุ่มพิจิตรรูปร่างลักษณะหน้าตารูปร่างแข็งแรง สายตายังลึก คิ้วดก แขนขามีขนดก รูปร่างสมส่วน รูปร่างเหมือนนักกีฬา มักขาโก่ง พฤติกรรมและนิสัยไม่ค่อยถ่อมตน หวงแหนในสิ่งที่เชื่อว่าเป็นของของเขา ต้องรักษาศักดิ์ศรีไว้เสมอ เป็นกฎหมายของตัวเอง และกล้าหาญมากที่จะปะทะกับศัตรู จะให้แนะนำ คำชม และคำสรรเสริญจากใจจริง ไม่ลืมน้ำใจ หรือการทำร้ายของผู้อื่น อาจเป็นไปได้ทั้งนักบุญหรือคนบาป และเป็นไปได้อย่างรุนแรงด้วย สาวพิจิตรรูปร่างลักษณะมีรูปร่างสมส่วนกระทัดรัด มักมีขาอ้วนสั้น เอวค่อนข้างหนา หน้าตาสวยสะดุดตา แม้เวลาหน้านิ้วคิ้วขมวด ก้มหน้าหน่อยๆ แม้กำลังจ้องหน้าใครอยู่ พฤติกรรมและนิสัย สง่าและเยือกเย็น ไม่ค่อยประจบประแจง ยิ้มจากใจจริงเท่านั้น ต้องการอิสระในการกระทำ เห็นว่าการเย่อยอและการเกลี้ยว พระราศีถือเป็นการดูถูก ชอบเผด็จการแต่ก็ยอมได้เพื่อชัยชนะในบั้นท้าย มีพรสวรรค์หลายด้าน ตั้งมาตรฐานของตัวเองขึ้นมาและรักษาไว้อย่างดี อาชีพที่เหมาะสมกับชาวพิจิตร ชาวพิจิตรมีความสุขกับการได้ค้นหา คลี่คลายปริศนา และการหยั่งลึกไปในความลับของชีวิต พวกเขาอาจเป็นนักสืบ แพทย์ ศัลยแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย คนขายประกัน นักวิเคราะห์ตลาด หรือเภสัชกร ชาวพิจิกคือความรัก ความรักคือความรู้สึกที่ดูดดื่มและยืนยาวถาวรชั่วนิรันดร์ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนเพียงคนเดียวเท่านั้น สำหรับชาวพิจิตร ความรักคือศูนย์กลางของชีวิตชาวพิจิตร และเป็นแรงบันดาลใจในการทะเยอทะยาน และการกระทำหลายๆอย่างของพวกเขา พฤติกรรมยามรัก ผูกพันกับคนรักลึกซึ้ง ดึงดูดคนรักได้ราวกับแม่เหล็ก มีความรู้สึกหึงหวงรุนแรง ซ่อนเร้นอารมณ์ต่อสาธารณชน ปิดบังคนรักไม่ให้รู้ว่าต้องพึ่งพาเขา ซื่อสัตย์ยามมีความรัก เผด็จการกับคนรัก ความคาดหวัง ความซื่อสัตย์และจงรักภักดีจนหมดหัวใจ ความรักที่แสดงออก ไม่เน้นความรักที่หวานซึ้งมากนัก ความอ่อนโยนอย่างแท้จริง การรับรู้ว่าคนรักโชคดีแค่ไหนที่ได้ร่วงรู้ความลับของชาวพิจิตร ชาวพิจิตรกับเซ็กมักจะเป็นการระบายความพิศวาสออกมาทั้งหมดที่อัดอั้นไว้ลึกๆภายในตัวของชาวพิจิตรที่มีแรงดึงดูดมากที่สุด เซ็กเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตของชาวพิจิตร จริงๆแล้ว ราศีพิจิกเป็นราศีที่บ่งบอกถึงความสนใจในเรื่องเซ็กมากที่สุดสำหรับชาวพิจิตรแล้ว เซ็กเป็นการแสดงออกความรักที่ยิ่งใหญ่มาก ราศีคู่ธาตุ ราศีพฤษภ คือราศีคู่ธาตุของราศีพิจิก ชาวพิจิกสามารถเรียนรู้จากชาวพฤษภถึงการยอมรับในพรสวรรค์ของผู้อื่นและชื่นชมในคุณค่าของเขา วิธีนี้จะทำให้ชาวพิจิกสามารถเรียนรู้คุณค่าในพรสวรรค์ของตนได้อย่างจริงจังมากขึ้น เพราะชาวพิจิกสามารถวิเคราะห์ตนเองได้ดีกว่าวิเคราะห์ผู้อื่น และมักจะตำหนิตนเองอยู่บ่อยครั้ง กิจกรรมยามว่างของชาวพิจิก กีฬาทุกประเภทที่ต้องอาศัยเล่ห์เหลี่ยม แข่งรถ แข่งจักรยาน งานอดิเรกด้านวิทยาศาสตร์ โบราณคดี มนุษยวิทยา จิตวิทยา นิยามสอบสวน สืบสวน ตามล่าหาสมบัติ ความชอบและไม่ชอบของชาวพิจิก ชอบกิจกรรม ความลี้ลับ การเอาชนะ การเป็นที่ยอมรับ เซ็ก ไม่ชอบถูกวิเคราะห์ ถูกถามถึงเรื่องส่วนตัว คำชมที่มากมายเกินไป คนที่รู้มากกว่าพวกเขาจำเป็นต้องไว้ใจคนแปลกหน้า
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ